ใส่บาตรพระแล้วเรานั่งรับพรจากพระจาอาบาัตไหมคะเป็นเรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของเรามึงไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาว่าเขาจะผิดหรือไม่ผิดหน้าที่มึงคือทําที่มึงไม่ต้องมานั่งกังวลเยอะแยะว่าพระจา,าบาัตไม่อาบาัติอาบัติเป็นเรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของมึงวุ่นวายไปหมดมึงไม่บาปพ,พระจะบาปเรื่องของพระไม่เกี่ยวกับพระไมไม่เกีก่ยวกับมึง มึงจะเอาเรื่องของพระมานั่งกังวลในชีวิตมึงทำไมถ้ามึงจะกังวลขนาดนัว่าพระจะอาบัติมึงก็ไปบวชเป็นพระเลยจบหนูอยากเปลี่ยนมุมนอนค่ะแต่มันมีมุมเดียวคือมุมตรงกับประตูจะเป็นอะไรไหมคะแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะมึงนอนหลับไหมล่ะถ้าหลับก็คือจบดวงตกมีจริงไหมไม่จริงหอนะเวลาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องตั้งใจ ตั้งจิตยังไงครับเพราะการขอต่างๆไม่มีจริงก็ไม่ต้องมึงไม่ต้องตั้งใจอะไรเลยการไหว้ิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีไม่ต้องไปไหว้ไหว้พระผู้พระรรมพระสงฆ์พอแล้วละลึกนึกถึงพระองค์ละลึกนึกถึงคุณงามความดีแค่นั้นอาจารย์เคยบอกว่าแห่ขันมากไปสู่ขอเมียคนอื่นไม่ผิดแค่หน,น้าด้านแล้วถ้าทำมันจะมีบาปติดตัวไหมครับคนละเขามากับมึงไหมละ่ะมึงจะแห่ไม่มีใครก็ว่ามึงหรอก มึงจะหน้าด้านแห่ไปขอเมียชาวบ้านเขาอ่ะเขามาแต่งกับมึงไหมล่ะคําถามถ้าเขามาแต่งกับมึงมึงก็แต่งกับเขาไปดิก็ถ้ากับมึงก็แย่งเขาไงเขาประพฤติผิดในกามไงเขาไม่มาแต่งกับมึงมึงจะไปขอเขาอยากจะแห่ไปไงเขาไม่เอามึงอ่ะมึงก็เสียค่าแห่ฟรีไงแค่นั้นเองมันจะผิดอะไรถ้าเขาไม่ไปกับมึงมื่อแค่หน้าด้านไปมึงจะไปแย่งเขาถ้ามึงแย่งเขาผิดในกามเขามาเอากับมึงมึงมาเอากัเขาไปแย่งเขามาก็ต้องผิดอยู่แล้วแต่นี่คําถามมึงเขามากับมึงไหมล่ะ เห็นผีมีบุญไหมครับเห็นผีคือมีตาจะไม่ใช่มีบุญบวชครบหนึ่งพันสาแล้วจะสึกผิดอะไรไหมครับก็ไม่ได้ผิดอะไรอะนะ ม่ได้ตั้งสารภูมิที่บ้านเป็นยะไงไหมไม่เป็นไรอะนะเวลาไหว้ตั้งนโมสามจบแล้วอรหังจบแล้วต้องพูดอะไรต่อหรือเปล่าคะก็ะไม่ต้องอะนะไอ้พวกที่ก๊อปวางก๊อปวางเนี่ยนะเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงนะแล้วบางทีพิมอะไรมาก็ปัญญาอ่อนไรสาระไม่ได้มีเหตุไม่มีผลอะไรเลยเดี๋ยวก่อนอีพวกก๊อฟวางเดี๋ยวกูจะบล็อกเดี๋ยวก่อน วันนี้เดินทางไปราชมงคลจักรพงศุวรวนาธบรรยายตอนสิบโมงแล้วก็อีกรอบหนึ่งจะเป็นราชมงพระจอมเกล้าพระนครเหนือเห็นท่านายถามให้อาจารย์ชี้แจงเรื่องที่อาจารย์พูดในวันมาค้บูชาคืออะไรคะแล้วอาจารย์ตอบเขายังไงคะจ้องจับผิดจังเลยค่ะอ๋อเห็นแล้วเรื่องมาค้าบูชาคือกูนะพูดไบไปหน่อยไม่ได้มีอะไรเลย กูไปพูดว่าต้นบัญญตัติพระภิกษุร,รูปหนึ่งไปบวชแล้วเสพเมถุนธรรมแล้วก็ไล่อาบัติผิดไปเรื่อยผิดไปเรื่อยกูจะพูดว่ากูจะยกตัวอย่างเรื่องปราชิกสี่แต่กูไม่ได้เอ่ยเรื่องปราชิกสี่กูไปพูดเลยว่าต้นบัญญัติมันพูดรวบรลัดเร็วไปหน่อยแต่เรื่องการเสพเมถุนธรรมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการบัญญัติปริโมกแต่กูกําลังลําดับให้ฟังว่ามันเป็นความผิดหนึ่งในความผิดของปริโมก คือผู้เจ้าเนี่ยมีความผิดก็บัญญัติมีความผิดก็บัญญัติบัญญัติไปเรื่อยจนเดินมาถึงวันโอบาทปาริโมคือรวบรวมคําที่พระองค์ทรงบัญญัติความผิดทั้งหมดแล้วเอามารวมกันในวันเดียวคือวันมาฆบูชาแต่กูพูดเร็วไงมาเลยรวบไปหมดเลยว่าต้นบัญญัติแต่ความเป็นจริงอะกูขาดไปว่าคําว่าปราชิกสี่กูจะยกตัวอย่างตัวที่หนักที่สุดแค่นั้นเองไม่ใช่ต้นบัญญัติของมาฆบูชาแต่พอเวลาไปฟังคลิปมันดูเหมือนว่าต้นบัญญัติของการบัญญัติมาฆบูชามาจากปราชิกมันไม่ใช่อย่างนั้น คนมันจักผิดมันไม่ได้ฟังหาฟังเหวอะไรไปพูดกับมั่วพัวมั่วซั่วไปหมดมาถามกูก่อนว่ากูพูดครบทั่วหรือเปล่ากูแค่พูดรู้เาเท่านั้นเองกูลืมพูดไปขาดคําว่าปราชิกสี่ไปกูจะยกตัวอย่างหนึ่งในความผิดที่มึงรู้จักมากที่สุดก็แค่นั้นเองกูกาลังจะพูดต้นบัญญัติของปลาชิกสี่แต่กูกูขาดคําว่าปลาชิกสี่ไปแค่นั้นแหละสมองมันเลวปากมันเลวไงมันไม่ทันสมองอ่ะสมองมันคิดไปก่อนปากมันพูดแค่ั้นไง กูกำลังพูดภาพรวมว่าเจตจำนงจริงๆที่พระองค์ทรงบัญญัติปาริโมกที่พระองค์ทรงบัญญัติเนี่ยเพราะต้นบัญญัติมันเกิดจากความผิดของพระพิสูุน์แล้วไล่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 บัญญัติบัญญัติว่าอันนี้อาบัติปราชิกอันนี้ปราชิตติพิสษุห้ามทำนะอันนี้ภิกษุต้นบัญญัติเรื่องนี้เรื่องนี้กูก็เลงจะพูดว่าต้นบัญญัติปราชิกแต่กูตกคําว่าปราชิกไปแค่นั้นเองไม่ได้มีหามีหอกอะไรเลยก็กูบอกแล้วว่าถามก่อน กูพูดครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าเออมาถามหน่อยเอ้ยที่พูดอ่ะพูดขาดหรือเปล่าจะพูดหมายความว่าอะไรเออกุจะได้อธิบายได้ไงไม่ใช่ไปด่ากูเลยสันดานด่าจะเป็นชีวิตจิตใจไม่คิดจะถามเขาก่อนว่าเขาพูดถูกหรือพูดผิดหรือพูดอะไรปากเก่งกะนักจับผิดชาวบ้านนี่เก่งมึงไปนั่งจับคนที่ติดยาโน่นมึงไปนั่งจับคนที่ทําลายบ้านเมืองมึงไปนั่งจับผิดนักการเมืองบางกลุ่มบางคนที่ชอบโกงชอบฉนประเทศชาติบ้านเมือง ไปจับผีคนที่ชอบโกงลักทรัพย์ประพฤติปนิกามพวกกดูสลาเขาชาวบ้านออกไปมันนั่งจ้องจับตะก,กูเนี่ยไม่คิดมันว่าไม่ทำหอกทำหาแล้วว่างกันแล้วเกินถ้าเวลาว่างมากนะมึงก็เอาพัดลมเป่าหามมึงจะได้เย็นๆยนลงหน่อยโกดเกียรอาฆาตพยาบามบาด้ลยอะไรกูถึงปานนั้นเอาพัดลมมานั่งเป่าหามปล่อยเป่าหอยพวกมึงไปจะได้มีความสงบเย็นมันมากกว่ามันร้อนเกินไปแล้วหอยกับหามึงเนี่ยว่างไงไปตั้งทางขาพัดลมเป่าหนูไป เวลาเหลือเฟือแล้วเกินเวลาเยอะเวลาว่างไม่คิดจะทํามาหาแดกอย่างอื่นก็หรอกทํามาหาแดกอยู่กับกูเนี่ยจ้องจับผิดตะกูเนี่ยหาแดกได้กูพูดไม่รู้จะพูดยังไงเวลาอะไรให้มาถามกูก่อนกูพูดครบถ้วนสมบูรณ์อะไรไหมกูจะได้พูดถูกไม่ใช่เอาไปนั่งค่อนแขะอย่างนั้นค่อนแขะอย่างนี้กระโถนตีปากก็ให้พวกปากดี ปากดีวันๆนหนึ่งปากดีไปอย่างนั้นเองแต่ไม่เคยทำประโยชน์หอ,อกหาอะไรได้สันขวานแล้วกูเห็นเริ่มมีประเด็นเรื่องทำแท้งมาแล้วนะช่วยเป็นดาม่าหน่อยกูจะด่ดาได้ถนัดถนัดหน่อยช่วยเป็นดาม่าเร็วๆนะกูรออยู่อีเรื่องทำแท้งเนี่ยนะ มาเร็วเร็มเดี๋ยวกูรอให้มันเป็นกระแสสักนิดหนึ่งก่อนกุล mm. รอซิว่าควายที่ไหนจะมาพูดเรื่องนี้ mm. ที่กูเคยพูดเอาไว้ mm. กูจะดู mm. มึงกับกูใครจะเป็นหมามาดูกันอ mm. ีพวกที่ชอบพูดว่าอะไรนะทำแทง้งอะไรอะ่ะที่เอากูไปดา่าเรื่องว่าอะไรนะเป็นวิบากกรรมของเด็กเอง mm. เด็กยังไม่เกิดมาเลยจะมีกรรมได้งไงควายโม แล้วจะมาให้กูด่าว่าควายเหรอเนี่ยกูถามไม่จริงไม่ได้มีความฉลาดเลยด้อมถุยบ้านกูฉลาดกว่ามึงด้วยซ้ำสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมการเกิดการแก่การเจ็บการตายจะเกิดขึ้นได้ต้องมีกรรมคือการกระทําเด็กที่อยู่ในท้องโดนทาแท้งเพราะเด็กทํากรรมมาทําปาณาติบาตมาเยอะมีชีวิตอยู่ในคันมารดาแต่ไม่สามารถลืมตาดูโลกได้เพราะวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการวิบากอย่างเบาของการปารณาติบาคือการฆ่าสัตว์เป็นไปเพื่ออ,อายุสั้น เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมมึงโง่จังเลยฮะแต่อย่างอื่นเนี่ยฉลาดเฉลียวแล้วเกินพยายามจ้องจับผิดอย่างนั้นอย่างนี้กูพูดอะไรเรื่องทําแท้งไม่ได้ผิดเลยแล้วหาว่ากูไปได้ค่าเด็กในท้องอีกว่าไม่มีปัญญาที่จะเอาตัวเองรอดจากคัรมารดากูพูดในบริบทไหนกูพูดในบริบทที่อีกคนปัญญาอ่อนมันชอบไปยกตัวเองหมอดงหมอดูล่างสรงว่าวิญ,ญญาณเด็กตามหลอกตามหลอนวิญ,ญญาณเด็กเนี่ยผ่าพ่อจางรากจองผ่านแม่ก็กูบอกนี่ครับว่าทำามเก่งมากนักทำไมมันเอาตัวรอดจากการที่มันโดนทําแท้งไม่ได้ล่ะ ตอนมีชีวิตอยู่ในท้องมึงไม่กระหลึกไม่กระเสือกกระสนล่ะในการที่เจ้าตัวเองหนีออกจากการทําแท้งทำไปเวลามึงตายหอกตายหาไปมึงกลับเอามาตามเจ้าล้านจอมผานพ่อแม่มึงได้กับคนที่ทําแท้งกูงงมึงทําได้ยังไงมึงมาขี่คอเขาได้ยังไงมึงมาตามพ่อตามแม่มึงได้ยังไงกูพูดในบริบทนี้ก็ถ้ามึงเก่งจริงอะมึงก็เอาตัวเองเล่าตั้แต่ในคันสิไม่ใช่มาเก่งตอนหลังออกจากคันแม่ มึงไม่ได้เข้าใจคำอธิบายกูเลยแต่เอาไปปัญญาออกมาเนรพบพบกันตัวเองเรื่องง่ายง่ายแค่นี้มึงยังไม่เข้าใจ อาจารย์ต้องรู้จักปลงแล้วปล่อยวางบ้างไม่ปล่อยจ้ากูไม่ปล่อยอความเลวความชั่วกูไม่เคยคิดจะปล่อยกูฟาดไม่เลี้ยงจะเก็บไว้ทำหอกอะไรทาไมกูต้องปล่อยกิเลสตัณหากูจะปล่อยมาทําไมกูต้องฟาดมาให้ยับกูต้องไม่ให้มันสามารถงอกเงยไ่ยบูญขึ้นมาได้กูจะตัดมันกูจะถอนรากถอนโคนมันกูจะมาเก็บไว้ทาหอกอะไรความเรวความชั่วความเห็นผิด ปล่อยคือปล่อยความยึดมั่นถือมั่นแต่กูไม่ปล่อยต่อกิเลสตัณหานี้เพราะถ้ากิเลสตันหามันขึ้นมากูจะต้องมีความยึดมั่นถือมั่นในกิเลสนั้นดังนั้นกูไม่ปล่อยให้มันโผล่หัวเผลอหน้าขึ้นมาได้ไม่ปล่อยกูจะปล่อยมันทำไมเครียดต้องทำยังไงครับเครียดแล้วก็แดกนะแดแล้วก็อ้วนอ้วนแล้วก็เครียดเครียดว้ทำยังไงให้หายอ้วน แต่หมอดูทักว่ามีเด็กตามอยู่นะคะอาจารย์ก็มึงมันปัญญาอ่อนตามหมอดูไงมึงมนไม่ฉลาดไงเขาแนะนําอะไรเขาพูดอะไรมึงก็เชื่อหมดได้เหรอไม่คิดจะตรวจสอบไปแล้วเด็กที่ไหนจะมาตามมึงเด็กข้างบ้านมึงเหรอเด็กที่ไหนคําถามคือเด็กอะไรมาเดินตามมึงเด็กที่ไหนจะมาเดินตามมึงได้มันไม่ทางานทาการไม่ไปเรียนหนังสือนักหาหรือมาเดินตามมึงอยู่เหรอโรงเรียนไม่มีเรียนเหรอมานี่มาบอกกูเดี๋ยวกูส่งหนังสือให้กฎหมายบ้านเมืองรัฐบาลก็มีพ่อแม่ต้องส่งลูกเรียนจนถึงปหก เป็นกฎหมายไม่ส่งมีความผิดอะแล้วเด็กมันจะมาเดินตามมึงได้ยังไงไม่ไปคิดไปเรียนโรงเรียนหนังสือหาหรือไงปัญญาอ่อนเด็กตามใครก็จะมาตามเฝ้าแหนเมืองเพอเจอ้อใครนั่งอยู่ด้านหลังคะเด็กไงเด็กตามกูไงทําไมล่ะมึงยังมีเด็กตามเลยกูจะมีเด็กตาม,มไม่ได้หรือไงสารแน ตื่นกี่โมงครับอาจารย์นี่ไงกูตื่นแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยตื่นไหมล่ะตื่นตะหนกเลยกูจะบอกให้ผไปดูหมอดูมาบอกว่ามีเด็กขี่คออยู่ทําให้ปวดหลังต้องแก้กรรมครับปัญญาอ่อนก็กูบอกแล้วไงวิธีการดูง่ายๆว่ามีเด็กขี่คอจริงไหมมึงไปยืนขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องชั่งน้าหนักมึงไปชั่งน้ําหนักเลยวิธีการง่ายๆถ้าน้ําหนักมึงขึ้นมีอยู่สองกรณี นึ่งคือเด็กขี่คอมึงจริงสองคือมึงอ้วนวิธีการแก้กับที่ง่ายที่สุดคือหยุดแดกแค่นั้นเลยหักสองซี่ใช้งานได้ไมครับจ่าแล้วทำไมมันจะใช้ไม่ได้ล่ะหวีมึงมีอยู่แค่สองซี่เรื่องไงถ้าหวีมึงมีอยู่สองซี่มันหักสองซี่แล้วมึงจะใช้งานยังไงล่ะใช้หรือเปล่าหวีมึงมีเป็นร้อยเป็นสิบเป็น 40, สี่สิบห้าสิบซี่มันหักแค่สองซี่หวีไม่ได้เลยฟันมึงมีกี่ซี่หักสองซี่นี่คือเคี้ยวข้าวไม่ได้แล้วแดกข้าวไม่ได้แล้วงันเถอะ หวีมึงหักจะเป็นอะไรหวีผมไม่ได้ฟันมึงหักกูยังแดกข้าวได้เลยมันจะเป็นอะไรกับหนักนักหนากับอีแค่หวีอันเดียวเนี่ยมึงนะ่ะมันอยู่กับความปัญญาอ่อนกันมาเยอะแยะมากมายอยู่กับความปัญญาอ่อนไร้สาระเพ้อเจ้อกับอีพวกประเพณีตามๆกันมาปัญญาอ่อนหวีหกักห้ามหวีแต่เวลาฟันหกักแดกข้าวได้ตักกามึงมันป่วย ของชำรุดห้ามใช้ถ้วยจานแตกห้ามใช้จะไม่ดีจะไม่เป็นมงคลฟันมึงหักกูยังเห็นแดกข้าวมาหยุดปากอยู่เลยยังนั่งอ้วนอยู่เลยกระดูกกระเดี่ยวมึงหักกูก็ยเห็นมึงเดินใช้ขาเดินใช้แขนเดินอยู่ได้แลวไม่เห็นเป็นหอกอะไรหนังสือมีใครเซ็นทุกเล่มไหมมีแบบที่เซ็นไว้แล้วแต่มันเป็นเซ็นแบบอาร์ตเวิร์ก เอิดหนังสือหน้าแรกมาเจอเลยอาร์ตเวิร์กนี่นี่คือลายเซนแต่ไม่ได้เซนสดแค่นั้นเองมึงเอาแค่นี้พอแล้วไม่ต้องกูเซนสดถ้าก,กูเซนสดมือกูหงิกพอดีเฮ้อุ้ยใครจะซื้อ,ซ,อซื้อเลยหนังสือกดตั้าหน้าโปรไฟล์หนังสือเนี่ยช่วยช่วยกูอุดหนุนหน่หนอย <c oughs> เงินกองกลางนะมึงเนี่ย เขาบอกว่ามีหน้าต่างตรงเตาแก๊สไม่ดีจริงไหมคะโอ้ยมันไม่ดีแค่อย่างเดียวคือลมแรงมันพัดเตาแก๊สมันดับแค่นั่นแหละมึงก็ไปหาสังกะสีมานั่งกันมันจะเป็นหออ,อะไรล่ะก็แค่เอาสังกะสีมากาันลมเตาแก๊สมันติดหน้าต่างเวลาลมมันพัดมาไฟก็ดับแล้วมึงจะทำกับข้าวยังไงล่ะก็แค่นั้นมันไม่ใช่ว่าไม่ดีมันแค่จัดไฟดับทํากับข้าวไม่สะดวกนวัตกรรมเยอะแยะมึงไม่คิดจะเอามาใช้บ้างหรือไง เครื่องกันลมของกันลมอุปกรณ์กันลมก็มีตั้งเยอะตั้งเยะมึงก็ปิดหน้าต่างสิหน้าต่างบ้านมึงไม่มีประตูหน้าต่างหรือไงหน้าต่างไม่ได้เป็นช่องลมนี่หน้าต่างมันมีบานนี่มันก็พับบานประตูเข้ามาพับบานหน้าต่างเข้ามาก็แค่นั้นเองอะลมมันก็ไม่ตีเตาแก๊สมึงแล้วนะ่ะมันไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือมันไม่ดีตอนมึงทำกับข้าวแค่นั่นแหละลมมันจะตีไฟมันจะดังฝึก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 ปะนะไฟมันดับโอ้ย กูแล้วเหนื่อยแล้วเกินกูว่าตอนเนี้ยเตาแก๊สต,ติดหน้าต่างมึงไม่ดีไม่ใช่กูว่าตอนเนี้ยสมองมึงอะติดกับไฟมากกว่าตอนเนี้ยเผาไหม้หมดแล้วมาความฉลาดเนี่ยมึงอย่าเอาสมองไปใกล้เตาแก๊สมากสิกูว่าลมมันไม่ได้ดับไฟแล้วสมองมึง่ะไปโดนย่างเรียบร้อยแล้วมันกูว่าแต่พ่อหนูไม่ให้ใช้เลยนะคะจานที่มบินแกดาค่ะมึงก็เควี้ยงทิ้งให้มันแตกไปให้พ่อของซื้อใหม่มาให้เขารวยไง การบินใช้แดกไปได้ไปนู่นมึงลองถามพ่อดูซิว่าถ้ามีขวดเหล้าบินเนี่ยเขากินได้ไหมกูแด,ดกไม่ยั้งละมั่งหมดหลายขวดแล้วกูว่าตหลังถ้าพ่อสมมตินะถ้าพ่อมึงติดเหล้านะกูแนะนํานะมึงทาขวดขวดไอเนี้ยขวดเหล้าพ่อมึงให้มันบินซะกูจะดูซี่จะแดกไหมบอย้เขาไปซื้อขวดใหม่ไอ้ขวดเก่านี้ปากบินเรียบร้อยแล้วอย่าก,กินนะอย่าก,กินนะของชำรุดของบินกินไม่ได้เนี่ยอย่าหานะ เขากาลังโจมตีอาจารย์ค่ะกลัวอาจารย์จะไม่ได้บวชมันโจมตีกูแล้วจะทําให้กูไม่ได้บวชได้ยังไงถ้ากูยืนหยัดจะบวชใครจะมาห้ามกูได้ตอบกูหน่อยสิแค่โจมตีจะทําให้กูไม่ได้บวชได้ยังไงยิ่งโจมตีกูยิ่งซักฟอกกูกูยิ่งขาวสะอาดกูไม่เห็นมีใครทําอะไรกูได้สักคนกูยืนหยัดอยู่ตามธรรมใครจะทําอะไรกูได้กูยืนหยัดอยู่บนหลักสัจจะความจริงใครทำอะไรกูได้ กูพูดผิดนะกูไม่ได้ทําผิดกฎหมายนะกูพูดผิดกูก็แก้ไขใหม่ถูกต้องได้แต่อะไรที่กูไม่ผิดกูก็ยือนหยันในความไม่ผิดนั้นอะไรที่กูพูดถูกแล้วกูจะยืงยืนยันในสิ่งที่ถูกใครจะว่าผิดใครจะว่าผิดก็กูกว่าถูกทําไมล่ะเก็แบแรงว่ามันยาดีค่ะนี่แหละว,วิธีการทําแรงกูให้มีกําลังมีเรี่ยวแรงกูยิ่งดา่าเนี่ยกูยิ่งมีแรง มึงรู้จักเปล่าปากไม่แดงไม่มีแรงเดินอ่ะมันก็ได้ยินไหมกูนี่ปากไม่แาบไม่มีแรงบรรยายอาจารย์สอนให้คนละกิเลสจะทำไมอาจารย์ยังห่วงฟันไม่สวยยังห่วงการจัดฟันอยู่เลยครับปฏิบัติขนาดนี้รู้คำสอนพระเจ้าขนาดนี้แต่ยังห่วงฟันไม่สวย ถ้าบอกว่าจับมานานจับมาก่อนหน้านี้แล้วหากว่าจารูทร,รมาขนาดนี้ยังคิดในความสวยงามก็วางไม่ทิ้งไม่ลงโอ้ยกูเหนื่อยกับมึงแล้วเกินขี้เกียจอธิบายว่ะปัญญาอ่อนแบบนี้กูไม่รู้จะอธิบายอะไรถ้ามึงคิดว่ากูจัดฟันสวยงามคิดใหม่นะคิดใหม่คิดใหม่นิดนึงโอยถ้าแค่ฟันสวยมึงคิดเอานะ ทุกคนจิตนาการตามกูมันบอกว่าถ้ากูติดอยู่ความสวยงามของฟันมึงว่าฟันไม่สวยแต่มีผมหล่อๆมึงว่าฟันกับผมอะไรทําให้มึงหน้าตาดีมากกว่ากันกูว่าเส้นผมนะการบํารุงหน้าตาด้วยครีมมึงว่าครีมกับฟันทานหน้าหน้าขาวขาวใสสะอาดเป็นยองใยกับฟันไม่สวยมึงว่าอะไรทําให้หน้ามึงดีกว่ากันทําหน้าใช่เกี่ยวอะไรกับฟันก่อน ฟันกูเนี่ยจัดเรียงตัวสวยงามอยู่แล้วกูจะถอดตอนนี้ก็ได้แต่มันมีช่องโหว่ของฟันอยู่มันจะเป็นเศษอาหารเข้าไปติดแล้วมันจะเกิดการผุเมื่อมันผุกูก็ต้องขวนขวายในการไปทําฟันเสียเวลาจะมายึดติดแะไละความสวยงามกูจัดฟันเนี่เลิกสวยงามไปนานมากแล้วกูจัดฟันเพราะฟันกูมันยังไม่เข้าที่แล้วเดี๋ยวกูจัดเศษกูก็ถอดแล้วกูก็จัดจะถอดก่อนที่จะไปบวชก็แค่นั้นเอง นอนขวางประตูบ้านสิ่งไม่ดีจะเข้าตัวจริงไหมคะาจานอะไรล่ะงูงจะเข้าตัวมึงนะ่ไปนอนขวางหน้าประตูบ้านหมาจะกัดหอยมึงหรือเปล่าขวางทางเดินมันเข้าบ้านไม่ได้ซื้อหนังสือกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ บูชาพญานาคงมงายไหมครับมึงบูชาเพื่ออะไรล่ะถ้ามึงบูชาเพื่ออ on ้อนวอนขอร้องก็งมงายไงกรรมทางพันธุกรรมมีจริงไหมครับแบบต้นกําเนิดตระกูลทํามาลูกหลานต้องมารับไม่มีจ้ามึงทํากรรมแบบเดียวกันจึงมารับผลจากการกระทําแบบเดียวกันไม่มีมารับผลแทนใครมึงทำำํากรรมใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทํานั้นใครทำำํากรรมใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทํานั้นไม่มีมารับผลทํากรรมแทนกันไม่มี ปวดทำไมนี่ยังใช้ไม่หมดเลยกูใช้นี่หมดแล้วจ้าอัปเดตข้อมูลนิดนึงเนาะอย่ามาโง่แล้วอวดฉลาดหน่อยเลยกูใช้นี่หมดแล้วจ้าเปลี่ยนเวอร์ชันบ้างใช้เวอร์ชันเก่าอยู่เออไม่ไเด้ออไม่ัปเดตไม่ได้อัปเดตหาเหวอะไรเลยบ้าไม่มีไวไฟหรือไงมันไม่ได้อัปเดตข้อมูลไม่ได้อัปเดตอัปเดตแอปพลิเคชันมึงเลยเหรอ เด็ดเข้าไม่ถึงบ้านมึงเหรอหรือยังไงหนูทำดีทุกคนเสียสละทุกอย่างแต่ไม่มีใครเห็นใจเลยทำไงดีครับทำใจจ้ามึงจะไปนั่งให้คนอื่นมานั่งเห็นใจทำไมอะ่ะแสดงว่ามึงทำดีทุกวันนี้ต้องให้นะคนมานั่งเห็นใจมึงรือไงแล้วทำไมมึงทำทุกคนทุกคนจะมานั่งเห็นใจมึงด้วยเพราะอะไรเพื่อไม่ค่อยใส่บาปบาปไ,ไม่บาปนะ ไม่ทำบุญบ้าเป็นไรไม่เป็นไรทําไมสู้แล้วไม่ชนะสักทีทําอะไรก็ไม่สําเร็จหอมึงจะท้อทําไมอ่ะก็แสดงว่ามึงยังทำไม่ดีพอมันเลยไม่สําเร็จไงมึงก็ต้องทาต่อไปมึงจะโทษใครได้มึงจะท้ออะไรในเมื่อมันเป็นการกระทําของตัวเองเหมือนมึงสอบมาสิบครั้งทําไมไม่ได้ผลการสอบที่ดีสักทีหนึ่งทำไมสอบไม่ติดสักทีหนึ่งก็เพราะมึงไม่ตั้งใจทาไงมึงไม่ตั้งใจอ่านมันก็เป็นผลแสดงของความสามารถมึงไง การที่มึงสอบเท่าไหร่ก็ไม่ติดนั่นเป็นความสามารถของมึงที่ความสามารถมึงยังมีไม่มากพอแค่นั้นเลยมึงก็ทําให้ยิ่งขึ้นไปดีไม่ใช่มานั่งท้อแท้ท้อถอยมึงมาท้อแหละความสามารถมึงเองมึงความสามารถไม่ดีมึงจะโทษใครมึงก็โทษตัวมึงเองโทษมึงแล้วทำยังไงต่อกลับไปทําทําให้ยิ่งขึ้นไปทําให้มากขึ้นกว่าเดิมมึงมานั่งท้อแท้ใจอะไรกับสิ่งที่เป็นความสามารถของมึงเองมึงท้ออะไรกันกูไม่เข้าใจท้อในการกระทําของมึงที่มันห่วยแตกเหรอ ท้อในการกระทําที่มึงไม่มีความตั้งใจพอเหรอท้อในส isso, ิ่งท <edia> ี่มึงไม่ได้ตั้งใจทําอย่างเต็มที่อย่างนี้เหรอท้อในความงี่เง่าปัญญาอ่อนไร้สาระของมึงเองอย่างนั้นเหรอมึงมาท้ออะไรกับสิ่งที่มึงตัวเองมึงทำทั้งนั้นท้ออะไรก่อนมึงมาท้อแท้ใจอะไรกับความที่มึงไม่ได้มีความสามารถเพียงพอในการจัดการปัญหาชีวิตมึงท้ออะไร